สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูปองอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องของ ความยาวของรูปสามเหลี่ยม นะครับ นักเรียนทราบไหมว่ารูปสามเหลี่ยมนะครับแต่ละรูปนั้นมีความยาวเท่าไหร่ ถ้าครูมีเชือกนะครับครูเอาเชือกมาประกอบเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ นะครับ แล้วครูก็ตัดปลายปุ๊บ มันก็จะได้เชือกมาหนึ่งเส้นที่ยาวแบบนี้ ที่มันล้อมรอบสามเหลี่ยม แบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะหารูปสามเหลี่ยมได้ง่ายๆเลยความยาว นะครับ ความยาวรูปสามเหลี่ยมก็คือเอาด้านทุกด้านมาทำไมกัน เอามาบวกกัน ไม่ว่าจะเป็นรูปไหนก็แล้วแต่ เอาด้านทุกด้านมาบวกกัน ก็จะเป็นความยาวของรูปสามเหลี่ยม เนี่ย ด้านทุกด้านมาบวกกันหรือรวมกันนะก็จะได้เป็นความยาวรูปสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้น เราก็เลยบอกว่า ความ ยาว ของ รูป สามเหลี่ยม เท่ากับ ด้าน ทุก ด้านรวมกัน ก็คือเอาด้านทุกด้านมาบวกกันนะครับนักเรียน เช่น ตัวอย่างเช่นครูมีรูปสามเหลี่ยมที่มีลักษณะแบบนี้ ด้านนี้ด้าน1ด้าน2และด้าน3ด้าน1มีความยาว3เซน ด้าน2 5เซน ด้าน3 6เซนให้หาความยาวรูปสามเหลี่ยม นักเรียนก็ทำไมครับ ให้เป็นก ข คโจทย์ให้หาความยาวของรูปสามเหลี่ยมกขคนักเรียนก็หาได้โดยใช้ นิยามของข้างบนนี้นะครับ ก็คือความยาว สามเหลี่ยมกขค ก็คือเอา ด้านทุกด้านมารวมกันก็คือเอา3บวก5แล้วก็บวกด้วย6เท่าไหร่ครับ8บวก6ก็เป็น14หน่วยคือเซนติเมตรความยาวหน่วยก็เป็นเซนติเมตรแต่ถ้าพื้นที่ต้องเป็นตารางนะครับง่ายไหม ง่ายโจทย์บางข้อนะครับโจทย์บางข้อ ให้มาแค่ด้านเดียว เช่นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเดี๋ยวครูหาให้นี่รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าคุณสมบัติของสามเหลี่ยมด้านเท่าด้านทุกด้านทำไมครับยาวเท่ากันเพราะฉะนั้นโจทย์บอกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่ารูปหนึ่ง มีด้านด้านหนึ่งยาว5เมตร มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่ เราก็ไปดูว่าเอ๊ะรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าคุณสมบัติเป็นไงเนาะมีด้านทุกด้านยาวเท่ากันเพราะฉะนั้นด้านนี้เราก็รู้เลยว่า5เหมือนกันด้านนี้ก็ 5เหมือนกันเพราะฉะนั้นเอา3ด้านมารวมกันก็กลายเป็น5คูณ3เพราะมันเท่ากันไงครับก็กลายเป็น15เมตร แบบนี้ โจทย์ถามตอบอีกถ้าต้องการล้อมรั้วลวดหนามสัก4รอบจะต้องใช้ลวดหนามเท่าไหร่ นักเรียนก็แค่อะไรครับคูณด้วยอะไร เอา15คูณด้วย4ใช่ไหมครับรอบหนึ่งเอาด้านบวกกันถ้ามี4รอบก็คูณด้วย4ก็กลายเป็น5 4 20 4 1 4ก็เป็น60เมตรนี่เห็นไหมสรุปอีกทีนะนักเรียนครับ ความยาว ของรูปสามเหลี่ยมหาได้โดยการเอาด้านด้านมา รวมกันนะครับก็จบไปสำหรับเรื่องของการหาความยาวของรูปสามเหลี่ยมนะครับวันนี้ครูปองก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับคอยติดตามกันนะครับคลิปนี้เดี๋ยวครูปองไปก่อนสวัสดีครับ